ของ ป่องนะป่อง ป้องนะป้องป้องนะป้องมีตัวนี้เนอะ ป้องป้อง ป้องป้องโอ้มีตัวนี้เนอะ กัดไอ้ป้องครับผม 3.8 อีกแล้ว เนี่ย ไม่นานเกินรอขอแค่มีตัวครับป้องจ๋า เอาละ ลุยต่อครับผมของรอครับ สวยงาม ใช้พิมพ์ยิ้มรอได้เลยครับผมแจ๋ว